สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผม ทอมเมืองกาญจน์นะครับ กับการนำเสนอครับวันนี้ เปลี่ยนจาก แบบ สามมิติหรือรูปหล่อลอยองค์นะครับมาเป็น ลูกอมผงพรายกุมารนะครับ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับ เล่นหากันนะครับเล่นหากันอยู่ จริงๆตัวนี้ก็ตัวลูกอมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ หวงแหนเลยแหละ นะครับแต่ก็มีอยู่ก็เอามาให้พี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เวลาได้รับชมกันปุ๊บสิ่งแรกที่ หลายๆคนต้อง คิดและเคลือบแคลงในใจเลยว่าแท้หรือเปล่า แน่นอนใช่ไหมครับ ผมได้มาจากคนพื้นที่เลยนะ คนจังหวัดระยองเลย นะครับ ผมเอา เป็นลูกน้องเก่าผมเองนะครับตอนที่ผมทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะครับ ผมเอา เหรียญไปชนมาอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ให้บอกหัวหน้าเก็บไว้นะครับผมให้เลย นะครับแต่ว่าไม่ได้ให้ฟรีนะผมก็เอาเหรียญ เหรียญหนึ่งไปชน นะครับ ผมถือว่าผมก็ยังโชคดีนะ ที่ได้ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิม นะครับวัดระหารไร่มานะครับ สวยไหมครับสวยนะ สนใจติดต่อผมได้นะครับ นะครับ ผมจะสมทบทุนนะครับ เพื่อที่จะ ไป เช่า เช่าเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับผมหาสมทบทุนอยู่ นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทอมเมืองกาญจน์นะครับ ชื่อนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผม ทุกอย่างที่ นำมาลงนำมารีวิวนะครับ ไม่มีก๊อปเกรด เอ แน่นอนนะครับเป็นของแท้ๆนะครับผม ขนาดประมาณนี้ อ้าวหลุดเฟรมหลุดเฟรม ขนาดก็ประมาณนี้นะครับโอเค คลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับลูกอมผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ